สวัสดีค่ะโรสนะคะ ค่ะก็หายหน้าหายตากันไปสักพักใหญ่ๆอยู่เหมือนกันนะคะ วันนี้โรสกลับมาอีกครั้งนะคะ กับ เม้าท์โมเม้นต์ เอิร์ทมิก ค่ะ ตอนนี้ขอเกริ่นนิดนึงนะคะว่าพี่เอิร์ธกับน้องมิกเนี่ยมีตำนานบทใหม่แล้วนะคะ กับตำนานรักเท้าโผล่กลางไลฟ์โอเคเป็นอะไรที่ <laughs> จะจะฟินไหมก็ก็ฟินแหละแต่ตลกมากกว่านะคะ ออกแนวขำๆซะมากกว่า <laughs> คู่เนี้ยมีสักไลฟ์ไหมที่ไม่โป๊ะพูดเลยมีสักไลฟ์ไหมที่ไม่โป๊ะบอกเลยว่าไม่มี โอเคโรสขอพูดนิดนึงก็ช่วงเนี้ยที่โรสไม่ค่อยได้มาทำก่อนอื่นคืออันดับแรกอะโรสเห็นพี่เอิร์ธน้องมิกก็เลี้ยงน้องแมวใช่ไหมคะแล้วโรสก็อยากจะเลี้ยงน้องแมวเหมือนกันแล้วส่วนตัวก็ชอบอยู่แล้วด้วยนะคะแต่ว่าไม่เคยได้เลี้ยงเลยก็เลยแบบศึกษาหาข้อมูลอะไรเงี้ยเองจากในทางออนไลน์เนาะจากอินเทอร์เน็ตแล้วก็ไปรับมาเลี้ยงเป็นน้องแมวที่เขาตามหาบ้านน้องแมวจรที่ไม่มีบ้านนะคะก็รับมาเลี้ยงหนึ่งตัวนะคะเดาว่าน่าจะเป็นพันธุ์เอ่อผสมวิเชียรมาศเดา <laughs> เดาว่าน่าจะใช่นะคะชื่อว่าน้องขนมต้มค่ะ ตอนนี้ก็สนิทกันมากขึ้นแล้วนะคะ คือก่อนอื่นอ่ะตอนแรกเลยอ่ะ <laughs> ไม่สนิทเลย น้องหลบน้องหนีตลอด แล้วก็ตอนกลางคืนก็ร้องตลอดเลย ก็หลังจากที่ผ่านไปประมาณสองวัน สองวันโดยประมาณแล้วก็ดีขึ้นค่ะ แล้วก็สนิทกันมากขึ้น แล้วน้องก็ไม่ได้ร้องอะไรแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เลยแฮปปี้ขึ้นค่ะ <laughs> มีความสุขมากขึ้นค่ะ ตอนแรกที่น้องขนมต้มไม่เล่นด้วย เข้าใจน้องมิกเลยนะคะ ที่สมพรไม่รักอะ่ะ เพราะว่าขนมต้มก็ไม่รักโรสเหมือนกัน แต่ตอนนี้ก็เราดูเหมือนจะเป็นเพื่อนกันได้มากขึ้นแล้วค่ะ <laughs> ก็นอกจากนี้ก็คือเราจะติดรายการช่วงที่เขาเป็นรายการค้นหาบอยแบนด์ของจีนนะคะ ก็ชอบมากๆก็เลยดูแบบดูแบบทั้งที่เขาแข่งทั้งที่ performance ต่างๆ แล้วก็รายการแยกที่มีมาเล่นเกมต่างๆ ก็ดูหมดเลยคือชอบมาก แล้วก็เพิ่งรู้ว่าคู่เคอร์แพทอะมาจากช่วง <laughs> แต่ว่าโรสไม่ได้ ไม่ได้แบบสนใจคู่นี้เป็นพิเศษ คู่ที่โรสชอบก็คือคู่ออสเทานะคะ ออสการ์กับหูเย่เทา คือชอบมากๆ โรสก็เลยว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปโรสจะทำเล่าโมเมนต์ที่โรสชอบของคู่ออสเทาค่ะ แต่วันนี้ขอกลับมาที่เอิร์ธมิกก่อนนะคะ อย่างที่บอกไว้ตอนแรกเนาะว่าตอนนี้เขามีตำนานรักบทใหม่แล้วกับตำนานเท้าโผล่กลางไลฟ์นะคะ เมื่อวานวันที่ สิบสอง สิงหาคมนะคะ น้องมิกเขาก็ได้มีไลฟ์กับทาง Maybelline นะคะ เป็นไลฟ์ขายแป้ง Fit Me นะคะ ก็คือในไลฟ์นั้นเนี่ย เป็นไลฟ์เดี่ยวของน้องมิกก็จริงนะคะ แต่เราจะรู้สึกว่าเหมือนน้องมิกไม่ได้อยู่คนเดียวนะ น้องมิกหันซ้ายเก่งมาก หันไปมองอย่างข้างซ้ายอะบ่อยมาก มีอะไรอยู่ตรงข้างซ้ายหรอคะ <laughs> หันเก่งหันเก่งจริงนี่
ประสบการณ์ไม่ได้ออนไลน์เนาะแต่ว่าเป็น
น่ะ หันซ้ายอีกแล้ว
เอาอีกเอาอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนถามอีกมองใครเรียกใคร
มองสูงขนาดนี้ไม่ได้มองแมวแน่
ก็คือ ก็คือจะบอกว่าเพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆก็คือมีการประชุมออนไลน์
มองสูงมาก
มี มีอย่าโป๊ะ
น่ะแล้วเหมือนกวักมือเรียกอ่ะ
มีอย่าโป๊ะ ไม่โป๊ะวันนี้เราจะไม่โป๊ะโอเคป่ะวันนี้เราจะไม่โป๊ะก็คือนี่ฉันจะบอกว่าฉันอะเพิ่งนี่ใช้เป็นใหม่เลยฉันอะเพิ่งไอ้นี่มาประชุมออนไลน์มาแล้วแบบประชุมกับเมืองนอก
เหมือนก็จริงๆก็พยายามที่จะ เหมือนน้องมีก็พยายามที่จะสนใจพี่ลินที่เขาเป็นพิธีกรอยู่เหมือนกันนะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าฝั่งซ้ายยังมีอะไรที่ดึงสายตาต้องหันไปมองตลอดแล้วดูจากมุมการมองเนี่ย ไม่น่าจะสมพรอะสมเอิร์ธหรือเปล่าเพราะว่าแบบมันสูงอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าน้องมิกนั่งอยู่บนเตียงแล้วก็โรสก็ไม่รู้ว่าในห้องน้องมิกจะมีชั้นมีอะไรหรือเปล่าแต่จากที่มองแล้วก็ดูเหมือนเรียกแล้วก็ดูเขินขนาดนั้นไม่น่าจะเขินสมพรนะคะ <laughs> เดี๋ยวมาดูต่อไปว่ามี moment อะไรอีกนะคะ
เมื่อกี้พี่เอิร์ธมาแหละ พี่เอิร์ธอยู่ไหน
จริงเหรอ
พี่เอิร์ธอยู่ไหน พี่เขาบอกเธอโปรแล้ว อ่ะโอเคขออนุญาตนะคะขออนุญาตบอกโปรก่อนตอนแรกก็ลืมว่าจะต้องพูดโปร
ทำไมถามพี่เอิร์ธอยู่ไหนต้องล็อกแรกด้วยอ่ะอ่ะหาไปมอง
แต่เนาะไปเลยนะคะโปรโมชั่นวันนี้นะคะอ่าคือ
พี่เอิร์ธเล่นมือถืออยู่หรือเปล่า
จะบอกว่ารองพื้นฟิตมีวันนี้เนี่ยราคาปกติจากสามร้อยสี่สิบเก้าบาทอยู่เนาะสามร้อยสี่สิบเก้าบาทลดเหลือเพียงสองร้อยห้าสิบเก้าบาท
เช็คซิพี่เอิร์ธเล่นมือถืออยู่หรือเปล่า
ถูกจังเลยอ่ะงงแล้วว่าสามร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะมีคนบอกไม่เปิดเปิดไม่ได้นะคะสองร้อยห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นแล้วก็วันนี้นะคะมีแจกโค้ดคืนคอย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ
เมื่อกี้ได้ยินไหมอ่ะ เมื่อกี้ทุกคนได้ยินไหมอ่ะ มันเป็นเสียง เป็นเสียงสะท้อนขึ้นมาเหมือนมีอีกคนนึงที่ดูคลิปดูไลฟ์อันนั้นอยู่แล้วก็เปิดเสียงขึ้นมาก็เลยมีเสียงดังออกมาเมื่อกี้เดี๋ยวโรสกอให้ดูอีกที
สองร้อยห้าสิบเก้าบาท ถูกจังเลยอ่ะ
น่ะ
สามร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะมีคนบอกไม่เปิดเปิดไม่ได้นะคะสองร้อยห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นแล้วก็วันนี้นะคะมีแจกโค้ด
น้องมิกถึงกับกุมหัวเลยนะ ชัวร์พี่เอิร์ธเข้าไปดูไลฟ์เหมือนกันไปช่วยปั่นหัวใจแน่ๆเลยไปช่วยกดหัวใจ
คืนคอยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ
เนาะ
ห้าสิบก็คืออยู่ด้านล่างนะคะสามารถไปไปไปพิมพ์พิมพ์ใช้กันได้แล้วก็ที่สำคัญ เธอเห็นไหม เธอเห็นหมอนยักษ์ของเราหรือเปล่าคือคนงงแล้วว่าทำไมถึง
โอเค โปเยอะเหมือนกันนะคะในไลฟ์นี้หันซ้ายเก่งมีเสียงดังแว่วออกมาอ่ะไม่ได้อยู่คนเดียวแน่นอนและเชื่อว่าสมพรไม่น่าจะเปิดไลฟ์ดูนะคะ
ได้ดิทำอย่างนี้ก็ได้ดิ จะขยี้ให้แหลก
จิคี
หยุดหยุมคอก่อนเออสมพรเป็นไงบ้างคะสมพรใช้ฟิตมียัง
จิสคีให้แหลก
มีหลับนอนหลับอยู่เนี่ย
อืมสมพรนอนหลับอยู่เนาะ
อยากออกกล้องไหมลูก อ่า
อ่า
สมพรมาช่วยเรียกลูกค้าหน่อยลูกมา
สมพร สมพรชอบกรีดคือสมพรเห็นเห็นเห็นผิวมุกเห็นผิวมุก
สมพร
น้องมิก
สมพรแหละ สมพรแหละ คือ เราว่าน้องมิกไม่ได้น้องไม่ได้มองสมพรด้วยสายตาแบบนี้นะคะเลยคิดว่าไม่น่าใช่สมพรนะ <laughs> เอามาดูอีกอันหนึ่งมาดูอีกอันหนึ่ง
ให้ทั่วหน้าและที่สำคัญสามารถซื้อผิวเข้มได้หรือว่าแบบจะซื้อไปเปลือกข้างๆที่ผิวเข้มอะไรเงี้ยเราก็สามารถ แอปเอามาใช้เป็น shading ได้นะแล้วมันก็จะ ยิ้มอะไรขนาดนั้นก่อนมีเราบอกแล้วว่าวันนี้ไม่โป๊ไง
ผมไม่เคยโปะนะ
อืมไม่เคยโป๊จริงแหละ
สมเอิดเคยโปะไหมสมเอิด
เอ้ย
สมเอิดเคยโปะไหม
พออ่ะสมเอิญเคยโป๊ไหมหรอ อืม
<laughs>
ฉันไม่รู้จะพูดอะไรมิกซิลกับละครต่อไม่รู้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 ไม่โป๊ไม่โป๊ไม่มีการโป๊อะไรเกิดขึ้นนะคะอ่ะ
ไม่การโปะ
บอกว่าอ่าฟิตมีมีนี่มันจะพูดไงแล้วอ่ะฉันไม่รู้จะพูดไงฉันอยากให้ทุกคนซื้ออ่ะ อืม มีคนถามว่ามียิ้มอะไรครับ
ผมยิ้มให้ทุกคนนะครับผม ก็อยากจะยิ้มให้ทุกคนนะครับเห็นความสวยงามของ
ยิ้มให้ทุกคนในหันข้างนะคะ อันดับแรกซื้อไปให้คนผิวเข้มๆแล้วก็เราก็เอามาใช้ด้วยได้อะไรอย่างงี้พอพูดถึงคนผิวเข้มๆคือน้องวิกมองเลยอะ มองอย่างเงี้ยเลยอะแล้วก็แบบ โอ้ยอยู่ด้วยกันก็บอกเถอะอยู่ด้วยกันก็บอกเถอะอย่ามาบบบบแวมแวมอย่างนี้เลยนะคะเป็นไปได้นะคะเป็นบุรีพูด จ้างคู่ค่ะ <laughs> จ้างเงินคู่เลยนะคะยิ้มอะไรขนาดนั้นอืมนั่นสิยิ้มอะไรขนาดนั้น เขินอะเขินแทนอ่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะกับโมเมนต์เด็ดที่เป็นตำนานสำหรับตำนานเท้าโผล่กลางไลฟ์นะคะก็คือ <laughs> ที่จะพูดต่อไปนี้ที่เราจะดูกันต่อไปนี้นะคะ
เธอรู้งานแบบนี้หัวหน้าฉันก็จะถามว่าฉันหัวกับเธออีกหรือเปล่าถ้าเราเจอ
<laughs> ไม่หัวแต่ผมรักเมเบลีน
โอ้ยอ่ะอ้อเราหนึ่ง เอเบลินก็คือโจมตี
เท้าโผล่แล้วหนึ่ง
อ่ะโจมตีกันเข้ามา
ยังไม่รู้ตัวแล้ว
พี่
นี่
หนึ่ง
ลินก็คือ
นี่นี่
ยังไงนะคะ
พี่ลีนผมจะแถมให้ด้วย
เฮ้ย มี อยากขายเก่งมากได้ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้านายเขาก็เลิกจ้างฉันแล้วก็ไปจ้างแก
ตอนนี้เท้าดึงสายตามาก
นี่มันใช้คู่กันได้นะ
<laughs> มองในเท้า
ได้เลย
ดีด้วย
ยังไม่รู้ตัวอีก
ใครนะคะที่มีแล้วเท้าใคร
มาแล้ว
เฮ้ยน่ากลัวมากเลยอ่ะมีคนบอกเท้าใคร เท้าโป้
ไม่มี
ไม่มีอ่ะฟาดฟาดแล้วหนึ่ง สงสารพี่เอิร์ธเถอะพี่เอิร์ธน่าจะนอนแบบริมมากๆแล้วอะขอยืดขาหน่อย
ไม่มีเท้า ไม่มีเท้าใครทั้งนั้นแหละครับวันนี้
ไม่มี ไม่มี เมื่อกี้มันไม่มีอะไร
สมพรมานี้หน่อยสมพร
ใครที่ดูอยู่นะคะ สามารถตัดออกไปตะกี้ได้เลย เดี๋ยวเราจะไปหลังทีนี้เราจะตัดเครื่องมันออกเพราะมันไม่มี
เนี่ย ฟาดสุดอะฟาดมาก
มันไม่มีเท้าใครทั้งนั้น นะคะ ไม่ไม่มีทุกคน ไม่
สั่งด้วยสายตาแล้วแหละให้พี่เอิร์ธไปอุ้มน้องสมพรมานะ
ไม่มีไม่มีไม่มีเอาจริงไม่มีไม่มี ไม่มีอ่ะกลับมาที่รองพื้นดีกว่าจะบอกว่ารองพื้น
ไม่ได้เรียกสมพรหรอกเป็นการสั่งสมเอิร์ธไปอุ้มสมพรมาหน่อย
นะคะจะบอกว่า สามารถใช้คู่กับแป้งได้ด้วยนะคะทุกคนคือจะบอกว่าอ่ามันไม่ได้แค่
อื ม
คือจริงๆแล้วรองพื้นก็ปกปิดไปได้ระดับหนึ่งแหละอ๋ออ๋อเมื่อกี้เท้าสมพร
ใช่ครับสมพรแหมอยู่ๆก็ขยายไซส์เฉยเลยนี้
เออทำไมอยู่ดีแบบเหมือนเท้าขด สมพร สีดาอาจารย์หนึ่งก็คืออ่ะนั่นแหละค่ะจะบอกว่าหรือว่าจริงๆแล้วใครที่ไม่อยากแบบวันนี้อาจจะไม่อินรองพื้นมากนะคะ ก็คือสามารถแบบว่าสลับไปใช้แป้งได้เนาะซึ่งก็ตัวที่น้องมิกเคยมาไลฟ์
โอเค ค่ะก็ <laughs> ตำนานนะคะ ตำนานมากๆกับเท้าโผล่กลางไลฟ์ สำหรับละสำหรับไลฟ์ครั้งนี้ของน้องมิกนะคะ เราได้อะไรบ้าง น้องมิกหันซ้ายเก่งมากนะคะ คุยกับแม่ซื้อละกันคุยกับแม่ซื้อเก่ง เอามีเสียงกล้องออกมานะคะ จากมือถือเครื่องอื่นที่ไม่ใช่ของน้องมิกนะคะ เดาว่าสมเอิร์ธหรือเปล่า สมเอิร์ธดูไลฟ์น้องหรือเปล่า สมเอิร์ธช่วยน้องปั่นหัวใจหรือเปล่า กดหัวใจรัวๆๆอย่างนี้หรือเปล่า มีอะไรอีก สมพรอยากออกกล้องไหมลูก ดูทรงแล้วไม่น่าถามสมพรนะคะ <laughs> ถามสมเอิร์ธชัวร์ๆแล้วก็ พูดถึงคนผิวเข้มก็มองไปทางซ้าย คาดว่าคนผิวเข้มก็คงจะอยู่ทางซ้ายมือของน้องนั่นแหละ เนาะ และ สุดๆกับตำนานเท้าโผล่ นานมากแบบไม่รู้ตัวเลย ทั้งคนที่เอาเท้าโผล่แล้วก็คนที่อาจกำลังขายของกลางไลฟ์ก็ไม่รู้ตัวกันเลยนานมากนะ จนแบบว่าคนทักนะ ถึงได้แบบเก็บเท้านะ ก็ ดูจากองศาต่างๆ จากตาจากสายตาของน้องที่มองตอนแรกนะคะ ก็คิดว่าพี่เอิร์ธเนี่ยน่าจะแบบหัวอยู่ตรงนี้แหละ แล้วก็เท้าน่าจะอยู่ตรงข้างหลังน้องก็แหละพาดไปเนาะนอนริมริมปลายเตียง นอนปลายเตียงน่าสงสารดูจากพื้นที่ที่น้องมิงนั่งอะโรสว่า น่าจะแบบ สามส่วนสี่อ่ะสามส่วนสี่ของเตียงอ่ะแล้วเหลือให้พี่เอิร์ธประมาณหนึ่งอ่ะหนึ่งส่วนสี่อ่ะไม่รู้ถึงหรือเปล่าหนึ่งส่วนสี่เหลือก็ย่องหนึ่งอ่ะแล้วให้ให้แบบพี่เอิร์ธนอนอยู่ตรงนั้นนะคะ เข้าใจพี่เอิร์ธแต่สงสารพี่เอิร์ธหน่อยเหอะขอยืดนิดนึงขอยืดขานิดนึง มันไม่ค่อยมีที่ แต่ถ้าถามว่าทำไมทำไมถึงมานอนเตียงทำไมไม่ไปนอนตรงห้องรับแขกเอออันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็อย่างที่น้องมิกเคยพูดไว้ในรายการกระหายเล่า อี พี เจ็ด Special หรือเปล่าที่บอกว่า ไม่ค่อยได้ใช้ห้องตรงอื่นเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะใช้ห้องนอนเป็นหลักอืมเนาะก็แบบ ก็ไม่ชินเนาะไม่ค่อยได้ห้องนอนนั่งห้องรับแขกเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็อาจจะแบบเออนั่งห้องนั่งเล่นนอนเล่นกันอยู่ในห้องนอนซะมากกว่านะคะ โอเค ก็เป็นประมาณนี้นะคะกับสำหรับสำหรับตำนานรักบทใหม่ของเอิร์ทมิกซ์ตำนานเท้าโผล่กลางไลฟ์นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าโรสพูดอะไรผิดพลาดหรือทำอะไรผิดไปก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนค่ะ บ๊ายบาย